เมื่อคืนมาเมื่อคืนมาแล้ว
เออยังไงรู้สึกยังไงตอนนั้นเมื่อคืนแรกด้วย
นะครับ เมื่อคืนมานะครับ ก็คืออันนี้ ถือว่ามีอยู่แค่นี้อันนี้คุยคุยกันเราคุยกันแค่นี้นะ
แค่นี้แค่นี้
อ่า เมื่อคืนผมโทรหาพี่นวล พี่นวล
พี่นวล ดูหมอใช่ไหมพี่นวลอะไรนะฉายา
ใช่ พี่นวล
พี่นวล
พี่นวลเราอะพี่นวลดวงพี่ชีวิตอะพี่นวลอะ
อ่าดวงพิชีวิตครับ
ซึ่งพี่นวลเป็นเอ่อ
พี่ลอกเชิญหน่อยพี่ มาเร็ว ยืนตรงนี้
ก็ลอกมาหาพี่นวล
หาพี่ลอกไปแล้วไปหาพี่ลอกป่ะเมื่อคืน
อันนี้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่ามอเตอร์ไซค์ไปส่งถึงหรือเปล่าผมไม่รู้บ้านพี่ลอก ไปส่งพี่เบิร์ดถึงหรือเปล่านะฮะ
อ่าลองเล่าหน่อยเป็นไงเหตุการณ์
มามามา
นี่ถือว่าผมเล่าผ่านไลฟ์สดของ
ก็ลอก
พี เอส Studio ด้วย
ครับ
สตูดิโอนะฮะเครื่องเสียงชั้นดี นะครับ
เป็นยังไงเหตุการณ์
คือเมื่อคืนนี้หลังจากที่เรากลับไปที่บ้านไปนั่ง เราก็อยู่กับพี่แจ๋วผมนะครับแม่เอ๋ แล้วก็คุณหญิงยูริ นะครับซึ่งเป็นแม่ของผม นะฮะที่ผมรักและเคารพนะครับผม
โถเขากำลังตั้งใจฟัง
คืออันนี้เรื่องจริงนะไม่โจ๊กนะอันนี้คือเรื่องจริงๆนะ คือ เนี่ยพูดพี่เบิร์ดได้ยินเลยพูดตรงนี้เลย นะ ถ้าพี่รับรู้ได้พี่พลิกลงลงมาเลย
โอ้โหเอาอย่างอื่นดีกว่า
ผมอยากเจอพี่มากผมอยากเจอพี่มาก
เจอพี่มากก็น่าจะไปวัดมหาบุตร
นี่ไง ผมนึกแล้วนี่ผมนึกแล้วแต่คุณคือตลกปากไว คุณถือได้เดินคุยแซ่โชว์หลอกนะครับไป
บอกให้ไปเหรอแล้วไม่เอา
วันนี้ครับไป ไปคุยแซ่โชว์พี่รอบไปคุยแซ่โชว์ไปคุยเรื่องอะไรพี่ นี่เขาเชิญไปพี่ไปคุยเรื่องตะไคร่ ผมบอกพี่แล้ว
พอแล้วอายเขา ที่อายุห้าสิบกว่ามาโดนหลอก
เสร็จปั๊บเรานั่งคุยกัน
เออ
เฮ้ยอยากรู้พี่พี่พี่เบิร์ดอยู่ไหนตอนนี้โทรหาพี่นวล
ครับ
โทรหาพี่นวลอันนี้ไม่ได้มุก โทรหาพี่นวลพี่นวลครับ พี่นวลบอกว่าเอ้ยพี่ขอโทษนะพี่ไม่ได้มาเพราะพี่เป็นประจำเดือนพี่มาไม่ได้
ครับ ครับ
พี่นวลตอนนี้พี่เบิร์ดอยู่ไหนพี่ พี่เบิร์ดอยู่หน้าบ้าน หน้าบ้านไหนหน้าบ้านเขา เขายืนร้องไห้ เขายืนร้องไห้
เข้าบ้านไม่ได้
เข้าบ้านไม่ได้ เพราะเจ้าที่ไม่อนุญาต
ครับ
เขาก็ถามว่าจุดธูปก็บอกจุดธูปแล้วแต่จุดสามดอก
อืม
เขาบอกจุดสามดอกคือไหว้พระ ก็แล้วต้องจุดกี่ดอกครับ ต้องจุดกี่ดอกนู่นนี่นั่นเพราะเขาเขาเขาห่วงบ้านเขาเพราะเขายังไม่รู้ว่าเขาเขาเสียชีวิต
ครับ
พี่นวลบอกว่าเขายังไม่รู้ว่าเขาเสียชีวิต นะครับ เสร็จปั๊บพี่นวลบอกว่าจุดเจ็ดดอก
บอกเจ้าที่
จุด อ่าเจ็ดดอก ผมก็ไปผมก็ไม่ได้บอกพี่นวลว่าผมไม่ได้เดินไปจุดผมก็ให้เด็กไปเอาธูปมา เจ็ดดอก ผมก็บอกเจ้าที่ที่บ้านผม ว่าเจ้าที่ข้าพเจ้านายนี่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 ขออนุญาตให้นายไพฑูรย์พุ่มรัตน์
ครับ
เข้ามาในบ้าน ผมอนุญาตให้เข้ามาในบ้าน พี่เชื่อไหมว่า พี่เบิร์ดโทรหาแล้ว
ไม่ใช่
อ๋อ ฮัลโหลแจ๊สว่าหนู ครับครับแจ๊ส เออว่า ของขวัญ เป็นเป็นแบบไหนหนู ถุงเซนทรัลเน่งเน่งเน่งดูได้มีถุงเซนทรัลใน ข้างบนป่ะถุงเซนทรัลมีอะไรไหม เป็นถุงถุงเซนทรัลใช่ไหม
ใช่พี่ใช่พี่
ถ้าถุงเซนทรัลไม่มีเป็นถุงเดอะมอลล์ได้ป่ะ มันมันห้างคล้ายๆกัน
ได้ได้อะไรก็ได้ที่เป็นห้างเอามาก่อน
มีป่ะหนู อ่าเจอแล้วพี่พี่แจ๊ดแล้วไงต่อครับเหลือให้พี่เบิร์ด
ได้ว่าผม ฝากไว้รถพี่ก็ได้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผม
อ่าฝากไว้รถพี่นะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
เออโอเคน้องน้องโอเค อ่ะถึงไหนแล้วจักอ่ะพอจุดธูปเสร็จปั๊บผมจุดธูปเสร็จปั๊บ
ครับ
ผมก็เดินมาคุยพี่นวลครับ แล้วตอนนี้พี่เบิร์ดจะอยู่หน้าบ้านอยู่ไหนพี่ อยู่หน้าบ้านบอล อยู่ตรง คือเข้ามาแล้วอะ
อืมตรงตรงประตู
อยู่ตรงตรงตัว อ่ะแล้วยังไงเขานั่งยองๆอยู่เขางอน ว่าทำไมไม่มีใครคุยกับเขา
อืม
ไม่มีใครคุยกับเขา
อืม
เหมือนว่าเขาคุยแล้วทำไมไม่มีใครคุยเขาไม่ไม่มีใครสนใจเขาเลย
ครับ
อือฮึ
เออแล้วก็ลักษณะเป็นไงคือที่พี่นวลเห็นคือ ดวงตาเหม่อลอยแล้วมีน้ำลายข้างปากใส่ชุดโรงพยาบาลเหมือนที่เรา
ที่เราเห็นกัน
ถูกต้องครับ
ที่เราไปเยี่ยม
พี่นวลไม่ได้มาพี่นวลไม่ได้เห็นมีแต่เราสองคนที่รู้ว่า พี่เบิร์ดตอนนั้นเป็นยังไงที่เราเห็น
ใส่ชุดอะไร
และลักษณะเป็นยังไง
อ๋อใช่
ใช่ แล้วเขาบอกว่าเขาห่วงรถห่วงรถของเขามาก
คือเอเวอเรสต์
พี่เบิร์ดเป็นคนรักรถมาก
ใช่ใช่
ใช่ครับเขาบอกว่าเขารักรถเขามาก แล้วตอนนี้อยู่เขาเดินเข้ามาแล้ว เดินเข้ามา
อืม
เหมือนว่าไม่มีใครสนใจเขาก็ไปยืนดูดบุหรี่
อืม
อืม
เรื่องจริงเสร็จปั๊บเขาก็บอกว่าทำอย่างนี้นะ เขาก็บอกว่าดอกไม้เนี่ย ให้บอกพี่เบิร์ดว่าดอกไม้เนี่ยอย่าไปให้ใครกลางทาง
คือดอกไม้ที่
ที่ที่อยู่ในมือ
อ๋อ
แต่เมื่อเช้าปอนคงบอกไปแล้วมั้ง <coughs> ว่ามาบอกพี่เบิร์ดว่าพี่เบิร์ดถ้าดอกไม้อย่าให้ใครกลางทางนะ
เออ
หรือว่าใครจะมาล่อซื้ออย่าให้เขา
ครับ
พี่ต้องถือไปให้สุดทาง
อืม
อ่าเสร็จปั๊บอ่ะก็พี่แจ๋วก็เดี๋ยวให้เรียกกลับบ้านก็วางหู
ครับ
แล้วก็เรียกพี่พี่แจ๋วก็เรียกพี่เบิร์ดกลับบ้าน
อืม
เพียงพี่แจ๋วออกไปไม่กี่นาที
ภรรยาพี่เบิร์ด
ซึ่งพี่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 นวลก็ไม่รู้ว่าพี่แจ๋วกลับไปแล้ว
พี่นวล ครับ
เสร็จก็โทรพี่นวลโทรกลับมากลับไปสักพักแป๊บเดียวเอง ว่าเฮ้ยบอกเขาด้วยนะว่าให้เอาดอกไม้เนี่ย ไปถวายพระโมคคัลลากับพระสารีบุตร
อืม
ผมก็ถามพี่นวลซึ่งพี่แจ๋วไม่อยู่แล้วนะพี่แจ๋วออกไปแล้วพี่นวลแล้วตอนนี้พี่เบิร์ดอยู่ไหนพี่
อ่า
อ้าวเขาก็เดินตามเมียเขากลับไปแล้วนะ
อืม
โอ้ กลับบ้านเขา
เขากลับบ้าน
ไปพร้อมพี่แจ๋ว
ซึ่งเขาบอกว่าเขาหวงและรักเมียเขามาก
ครับ
อืมอืม
เขาอยู่ข้างเมียเขาตลอด
ครับ
เขาอยู่ข้างเมียเขาตลอด ครับ แล้วหลังจากนั้นผมคุยเสร็จปั๊บอิมอิม
อ่า
น้องอิม
ประมาณเที่ยงคืนกว่าเกือบตีหนึ่งที่ผม อิมโทรกลับมาเพราะอิมนั่งสมาธิให้พี่เบิร์ด
อืม
เอ่ออิม พี่บอลพร้อมฟังเนอะอิมก็พูดผมอย่างนี้
ครับ
มีอะไรอีกลูกอิม พี่เบิร์ดเขาให้หนูมาบอกว่าเขาห่วง ห่วงเมียเขามาก
อืม
ห่วงเมียห่วงเมียเขามาก แล้วก็เขา ให้หนูมาบอกพี่ว่าเขารัก และเคารพ เขาเกรงใจพี่บอลมากหนูอิมก็ไม่รู้ว่ามันเรื่องอะไรที่เขาเกรงใจพี่เนอะ ผมก็น่าจะรับรู้ได้ว่าเขาคงเกรงใจเรื่อง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ถูกต้อง
ตั้งแต่ป่วยตอนแรก
น่าจะ
ตั้งแต่ช่วยเหลือกันมาตั้งแต่ต้นๆอะไรอย่างนี้แล้วเนาะ
นู่นนี่นู่นนี่อาจจะเป็นเรื่องอะไรเงี้ยนู้นผมว่า
ครับ
นะครับ ก็ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เนี่ยเราเห็นเขาอยู่เนี่ยพี่เบิร์ดอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเราเนี่ย
พี่เบิร์ดอยู่ขวา อืม
พูดตรงนี้เลยว่าพี่เบิร์ด ตามพี่แจ๋วกลับบ้านผมว่าตอนนี้เขาอยู่บ้านเขาเขารักบ้านเขาห่วงบ้านมาก
ใช่ครับ
และห้ามขายคือรถคันนี้คือเขาบอกว่าพี่พี่นวลบอกเลย เขาห้ามขาย เขารักรถเขามาก
เก็บไว้
ซึ่งมีทางเดียวผมก็ต้องซื้อ
อืม
เพราะผมไม่รู้ว่าไปอยู่กับคนอื่น อาจจะไปดื้อไปอะไรนู่นนี่นั่น
อ่า
แต่ถ้าอยู่กับเราก็ไม่แน่
ครับ
อ่า
เก็บเอาไว้
เพราะพี่เบิร์ดห่วงรถรักรถโคตร
ใช่
ใช่ใช่
เนียบเลย
สะอาดมาก
ใช่
นะแล้วก็ไอ้คันนี้ป่ะที่ไปจมที่อะไร
ใช่ครับพี่
ใช่ใช่ใช่
น้ำท่วมมาครึ่งคัน
ครับ
ถูกต้อง
ไปกับพี่ลอก
ใช่ครับ
นะครับ
เขายังไม่ขายเขาแบบเขาเก็บเอาไว้เขารัก
อ่ะนี่เป็นประสบการณ์เมื่อคืนเรื่องราวของพี่
แล้วไอ้ตั๊กบริบูรณ์
อ้าวตักโดนอีก
ตั๊กบริบูรณ์นี่เรื่องจริงอยู่กันหมดทุกคน ไอ้ตั๊กโทรมาคุณคุณ ผมได้กลิ่นพี่เบิร์ดกลิ่นพี่เบิร์ด เข้าบ้านไอ้บัดดี้เดินมาหมาเขาอะเห่าห้องห้องห้องบัดดี้บัดดี้อย่าทำอย่างนี้บัดดี้แม่ก็ยิ่งเห่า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 
เออตัวเล็ก มาเอาตลอด
เชื่อไหมว่าเปิด FaceTime เดินขึ้นบ้านไอ้ตั๊กเดินเคาะประแล้วเอลซี่พี่ประมาณ
สี่ทุ่มแล้วมั้ง
เลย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 ใช่เคาะประตูห้องอย่างดังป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 ัง
ห้าทุ่ม เรียกเมีย
เอลซี่เปิดมาแบบ อยู่เป็นอะไรอยู่เป็นอะไร
เออ ไทยใหญ่พูดไม่ค่อยชัดด้วยเออ
พี่เบิร์ด
ไทยใหญ่มาเลย
เออ
พี่เบิร์ดมาพี่เบิร์ดมาคือมันกลัวแบบพี่เบิร์ดจะทำอย่างนี้ผมกลัวพี่เบิร์ดผมกลัว
ตัวสั่นเลย ไอ้ตักกันนะ
ผมบอกเขาอาจจะมาขอบคุณคุณก็ได้คุณ
อืมอืม
อืมอืมอืมแหมแล้วคุกกี้อยู่กันมาตั้งนานกลัว
นั่นแหละ
ใช่ครับ
อะไร
พี่ลอก
โดนอีก
วันนี้แปลกคุยแซ่บโชว์
ใช่
อ่า
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้วไป
อ่า
เป็นไงพี่ลอก
มาแล้ว
เอาเก้าอี้มานั่งเลยดีกว่า
เฮ้ยพอพอเฮ้ยโอ้โห
เออเออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะพี่
อ้าว
ขอโทษนะเมื่อกี้คุยถึงเรื่องโรเบิร์ตเสียงไลฟ์สดจี่เลยฮะโอ้โหผมไลฟ์กันมาตั้งนานไม่เป็นไร
นี่
เหรอ
ดูให้ดีเน็ตหมดป่ะพี่
เออเออเออ
เติมเน็ตหน่อยฮะน้องบาส
ยอม
เจ้าของ พี เอส Stereo เน็ตหมดฮะเติมเน็ตนะครับ
เพิ่ม คือเพิ่มเพิ่มให้มันเนี่ยนั่นไง เพิ่ม เพิ่มเพิ่มให้มันแบบ อรรถรส
เรามีกันแค่นี้แล้วไงเพราะคนเยอะเราก็ไม่อยากไปพูด
ใช่ใช่
อ้าวดีแล้วดีแล้ว
เรามานั่งเราคุยกันแค่นี้พออ่า นะครับนี่คุยให้เขารู้เลย นะถ้าพี่เบิร์ด ผมว่าพี่เบิร์ดคงอยู่แถวนี้เพราะพี่เบิร์ดยังไม่กลับบ้านเพราะพี่แจ๋วอยู่นี่
ใช่
ลูกอยู่นี่
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องกลับพร้อมใครคนใดคนหนึ่งแหละ
ครับ
แล้วพี่เออพี่อิมบอกว่า เออ เขาเขาเป็นห่วงเนอะ แล้วก็ พี่บอลเชื่ออิมหรือยัง เพราะเขาก็อิมก็บอกว่าเดี๋ยวหนูจะนั่งสมาธิให้พี่เบิร์ดเนอะ แล้วก็เขาก็บอกว่าตอนนี้คือห่วงของเขาคือลูกและเมียแต่
ครับ
คือเขาเป็นห่วงพี่แจ๋วมากๆ
อืม
ครับ
เป็นห่วงพี่แจ๋วมากๆนะครับก็ยังบอกเลยว่าอิมถ้าเขามาหาอิมแล้วเขาบอกอะไรบอกมาเลยนะอิมนะ
อืม
แล้วเขาบอกว่า คือจะกดน้ำอะไรเนี่ยบอกให้เมียเขาพูดถึงคือเอ่ยเขาเขารับรู้หมดเขารับรู้
ครับ
เขารับรู้
ครับ
ครับผม
อืม
นั่นแหละ
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ เราก็มอบหัวใจให้พี่เขาไปตั้งแต่เริ่มป่วยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับดูแลกันมาจะบอกว่าตรงนี้ว่าน้องบอล
ครับ ใช่
หัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ ในการดูแลจากนั้นก็เป็นพี่กระรอกซึ่งเป็นเพื่อนที่รักสนิทดูแลกันมาหลายปีดีดักมาก
ครับ ครับ
ครับ
จนมาป่วยอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็ไม่เคยทิ้งเพื่อนคนนี้เลย
ครับ
อืม
น้องก็ไม่เคยทิ้งพี่เลย
ครับ
นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องได้ทำ
ผมว่าเขาน่า ทุกถ้าเขาเห็นเขาน่าจะมีความสุขยิ้มนะเห็นว่าเนี่ยทุกคนพี่ๆน้องๆ คือ
สลับสับเปลี่ยนกันมา
ทำให้ อืมจาก
ร้องเพลง
จากวันแรกจนถึงวันนี้ผมว่ามัน น่าจะเป็นสิ่งที่น่าชื่นใจ คือผมไม่อยากให้เขามีห่วงถ้าพี่เบิร์ดได้ยินอยู่นะ ผมไม่อยากให้พี่มีห่วง นะ ไปภพภูมิที่ดีเถอะพี่
ครับ
ครับ
ไปเถอะพี่ อ่ะเนี่ยภายในยันวันอาทิตย์เนี่ย พี่จะอยู่กับพี่แจ๋วพี่มาเลย
ถ้าห่วงรถบอลก็ซื้อแล้วไม่ต้องห่วงแล้วเรื่องรถ
ผมก็กลัวเหมือนกัน <laughs> ถามว่า
เอามาไว้ที่พี่ก่อนเดี๋ยวพี่จัดการให้น้องน้องผ่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่จัดการให้
เดี๋ยวเรื่องนั้นเดี๋ยวว่ากันที
โอเคก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับใครที่รักแล้วก็
ครับ
เรื่องพี่ลอกวันนี้เลยพี่
เอาเนี่ย
วันนี้เลยที่ไปคุยแทบโชว์มาวันนี้เลย
เอา เอาเอาเชิญเลยพี่เอาสักหน่อย
พี่ลอกเล่าพี่รุ้ยฟัง
ก็
เป็นยังไงฮะ
ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเหตุบังเอิญหรือเปล่านะเพราะว่าพอผมถ่ายคุยแซบโชว์จบใช่ไหม
อืม
รถเบสรถเบส
พอคุย พอคุยเสร็จก็ลดเบสสักนิดนึงนะฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ได้บอกให้
โทษที
เคลิ้มอัน
ตลกตลก
ไอ้ลูกเคิร์มเนี่ย
นี้เคลิ้ม
ตลกชอบเคิม
สำคัญจำไว้
อันนี้มุกมุกเคลิ้ม
มัน ยังไงฮะไปคุยแซบโชว์
เชียร์
พอพอถ่ายเสร็จเขาก็จะมอบเอ่อมอบช่อดอกไม้
ครับ
แล้วก็จะมอบรูปซึ่งเป็นรูปที่เขาไปดึงมาจากเอ่อใน เฟซบุ๊ก คือรูปผมถ่ายคู่กับโรเบิร์ต
อ๋อเป็นเพื่อนกัน
นะฮะทำเป็นรูปใหญ่ให้มา
คู่กัน
ใช่ พอเสร็จเขาก็บอกพี่ลอกขอบคุณนะคะเปิดประตูเสร็จปุ๊บเขาก็ให้แม่บ้านเดินมาส่งถือช่อดอกไม้ กับรูปแล้วก็เปิดลิฟต์ ที่ไปคุยแซบโชว์ก็คือบนอเมซอนใช่ไหมฮะชั้นสองเปิดลิฟต์ซึ่งลิฟต์มันก็ไม่ใหญ่ไม่ไม่กว้างประมาณแค่นี้
อืม ใช่ อ่า
พอเข้าไปลิฟต์เสร็จผมก็บอกว่า พี่มา แม่บ้านเป็นผู้หญิงนะ ช่วยถือรูปผมก็ถือรูปเขาก็มากดลิฟต์ กดลิฟต์เสร็จลิฟต์ก็ปิด แต่ปิดได้แค่นี้ ไม่สุดปิดได้แค่นี้แล้วมันก็
ปิดไม่สุด
เปิดอีก
เปิดกลับไปที่เดิมเขาก็
เหมือนมีคนกดไว้
ใช่เขาบอกว่าอ๋อสงสัยติดดอกไม้ซึ่งถึงแม้จะติดดอกไม้มันก็หนีบดอกไม้ได้เพราะมันเป็นดอกไม้บางๆ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ช่อดอกไม้ช่อดอกไม้
เขาก็เออเขาก็กดใหม่กดใหม่พอกดอีกตึ๊บ มันก็ปิดนะทีนี้มันปิด
ปึ๊บ
ปิดสนิท
แล้วก็เปิด
เฮ้ย
อืม
เปิดได้ไงวะ
ไม่รู้ฮะแล้วก็เปิด
ล้อเล่นละ
พอเปิดเสร็จ
มาล้อเล่นเอาจริงๆไม่โรเบิร์ตมาล้อเล่นกันลอก
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนพี่
เรื่องเรื่องเรื่องน่ากลัวพี่จะอับ
เอาไปตลกก็ได้
พี่พี่ช็อตซะเรื่องหน้าโจ๊กมาก แล้วไงต่อ
อันนี้ทางเขาอันนี้ทางเขาต้องปล่อยเขา
อันนี้ผมชอบ
อรรถรส
เออ
ดี
พอมันปิดพอปิดอีกมันเปิดอีกพอเปิดอีก เขาก็กดอีกพอกดอีกผมก็มองไปตรงรูปบอกไอ้เบิร์ดกูจะรีบกลับบ้าน
อ่า
อืม
เพราะวันนี้บอลมาที่วัดไว
พูดในใจใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่พูดในใจพี่เขาก็ได้ยินไอ้เบิร์ดกูจะรีบกลับบ้าน
พูดเลยโอ้ อืม
แต่นี่พอปิดสนิทเลยฮะปิด
พี่แม่บ้านได้ยินด้วย
ได้ยินด้วยปิดสนิทพอปิดสนิทเสร็จปุ๊บพอลิฟต์ลงเสียงเคาะลิฟต์ปังปังปัง
อ่า
เฮ้ย
ไอ
นี่จริงนะฮะ เคาะปังปังปังผมก็หันไปมองพี่ที่เป็นแม่บ้านบอกพี่ได้ยินเสียงอะไรเขาก็แบบ พี่หนูขนลุกเลยเนี่ยอันนี้เรื่องจริงเลยฮะ
มันไม่ได้ปวดท้องขี้ไม่อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้อันนี้คืออันหนึ่ง
พี่
แล้วก็
หน้านั่งขวาเนี่ยมึงเนี่ย
เฮ้ยเราเราไปลอกเราไปพี่พี่พี่ลุ้นอยู่เนี่ยแล้วยังไงปั๊บหลังจากคนลุก
แม่บ้านบอกขนลุกเลย
ใช่
แล้วยังไงต่อพี่
ก็ลงมาปกติพอลงมาปกติผมก็เก็บของเก็บอะไรเสร็จ
อืม
อาศัยคือรถผมก็บอกอ่ะมึงอยู่เบาะหลังแล้วกันผมก็ไว้เบาะหลังคือรถผมเนี่ยขับไปเนี่ยมันไม่มีอาการเป็นอะไรเลย
อืม เบรกสะบัดคาเสียเกียร์หลุดมีไหม
แต่พอ เครื่องสะดุดเพลาหักก็ไม่มีฮะ
เอ
ไม่มี
ครับผ้ม
ยตื่น
รถดี
ตื่นเต้นจากตั้มพีพีคา
เพราะตั้มพีพีคานี่ไงนึกไม่มีผิด
เออใช่ไอ้คันดำเอารถพี่ตั้มมาไป
อ่า
นี่
จริงป่ะเขาไปออกจริง
น่าน่ากลัวขนาดนี้มึงดึงไปโฆษณาเต็นท์ได้นะ
อ่า
ทางเขาอันนี้ทางเขา
เดิน เดินเดินแนวเดียวไอ้เหน่งกับไทยอิน
แล้วยังไงรถพี่ไม่เคยเสียไม่เคยเป็นไร
เออ
ไม่เคยเป็นอะไรเลย
แล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้น
สตาร์ทเครื่องก็บอกผมก็เอารูปใส่ด้านหลังกับช่อดอกไม้
ครับ
ตอนแรกผมก็นึกในใจว่ากูจะเอารูปกลับบ้านดีป่ะผมก็แบบว่าตอนก็ให้รูปบอกทำไมไม่ให้รูปเดียวกู ผมก็นึกในใจใช่ไหมอ่ะมันอยู่ข้างหลังก็อยู่ข้างหลังครับคือรถผมเนี่ยไม่เคยเป็นอะไรเลยเพราะถ้าเป็นนะผมเพราะเพิ่งขึ้นไปเข้าอู่มา
เออ
ใช่
ไม่เป็นอะไรเลย
เขารับประกันหกปีหนึ่งแสนกิโลเขาไม่ต้องห่วงหรอก
โอ้ย คนละที่
เออพอขับผมก็จอดรถอยู่ชั้น บี สาม บี คือชั้นใต้ดิน
โอ้ยใจดีเลย
ใช่ใต้ดินเลยชั้น บีสาม
ตึกแกมมี่
บี
ใช่ไหมตึกแกมมี่
ตึกแกรมมี่
โอ้โหน่ากลัว
มืดแล้วมืดแล้ว
ใช่
แล้วไงต่อ
มัน ได้ดินอ่ะ
พอผมขับออกมา จากรถที่ไม่เป็นไรอ่ะมันเหมือนกับเออเสียงล้อครับเสียงล้อด้านขวาแกก
เสียงล้อเป็นไง
แกก แกก
หาคอเซ็นเตอร์
ไม่ใช่
เขาไม่ได้เสีย
พี่
ใช่
เรื่องพี่เหมือนปูให้มันขายของอ่ะ
เออมันเป็นอย่างนี้ตลอดจนผมบอกขึ้นมาถึงชั้นหนึ่ง
อืม
ซึ่งตรงนั้นมียามผมก็กะจอดตรงยามแล้วก็ดูยามบอกพี่เป็นอะไรรถเป็นอะไรบอกไม่รู้อะไรเสียงมันดังแก๊กแก๊กแก๊กผม
ครับ โอ้ โหยังไม่ขึ้นมาชั้นบนเลยใช่ไหม
ก็ขึ้นมาชั้นที่จะออกถนนใหญ่ที่จะไปออกไอ้ตรงด้านข้างอ่ะด้านหน้าด้านหน้าที่ออกอโศกอะครับ
นึกออกนึกออก ครับ
นั่นน่ะมันกำลังผมผมก็ไปก้มดูยามมันก็มาดูบอกพี่ พี่จอดตรงที่สว่างสว่างบอกเอ้ยอาจจะไม่เป็นไรมั้งพอขับออกมาได้นิดเดียวนะนิดเดียวมันก็ยังแก๊กแก๊ก โดยผมก็พูดแบบไม่รู้ว่ามันเป็นเหตุบังเอิญหรือว่ามันแกล้งว่าไอ้เบิร์ดมึงอย่าให้รถเป็นอะไรนะเพราะเดี๋ยวกูต้องรีบไปงานมึง เงียบ
วิ่งฉิวเลย
จริงๆ
เปิดเกาะ ล้อรถยนต์อยู่
อันนี้ผมไม่รู้อันนี้จริงผมก็ไม่รู้ว่ามันบังเอิญหรือว่ามัน
คนบ้าไปเกาะล้อรถ
เออมันบังเอิญหรือมันฟุกหรือมันเป็นจังหวะพอดีที่เจอวันนี้สองครั้งอ่ะ
ก็อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล
พี่นุ้ยอ่ะ
ครับ
พี่นุ้ยมีไหม
อืม
พี่เหรอ
ได้เจอพี่เบิร์ดไหม
จากเมื่อคืน โอ้โหเข้าบ้านก็รู้อยู่หมู่บ้านเราอะ ไฟแม่งโคตรมืดเลย
เออเออ
ทาง
ไม่รู้มันเอา
ปีชา
เข้า
เงินส่วนกลางไปทำหาอะไรให้ติดไฟสว่างหน่อยก็ไม่ได้
จะพึ่งยามยามก็หลับ
กูไปถึงจากวัดออกไปก็สี่ทุ่มจะห้าทุ่มกว่าแล้ว
อ่า
บ้านเราลูกระนาดเยอะไหม
ใช่
หมู่บ้านปีชาบอกเขาไปเลย
กูเหยียบ เออไม่ต้องพูดเลยพี่เออ ทุกลูกระนาดกูใส่ไม่ยั้งปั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 ง
ไม่มีอะไร
มึงก็รู้ว่ากูกลัวผีอยู่แล้ว
ไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีเหี้ยอะไรมาขวางกั้นกูได้ปั๊บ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 
อันนี้คือเห็น
แทบจะชนประตูแล้วเข้าไปจอดเลยกูอะ
อันนี้คือไม่เห็นเลยแต่กูกลัวไว้ก่อน
กูกลัว
นุ้ยเป็นคนกลัวผีอยู่แล้ว
แต่รักพี่เบิร์ด
ใช่ใช่
แต่เบิร์ดเบิร์ดไม่แย่หรอกเบิร์ดไม่แย่
รักพี่เบิร์ด มาก็มาให้เลขให้น้องให้ร่ำให้รวยแล้วกัน
ไม่กลัว
ครับ
มา
ช่วยกัน
มามาเลยมาหาพวกเราเลย
มาได้
ผมบอกเลยเราเป็นคนกลัวผี
อย่าใช้คำว่าพวกเราใช้คำเป็นส่วนส่วนตัวไป
ผมเอามาหาผมได้เลยผมผมเป็นคนกลัวผีนะแต่ว่าผมไม่เคยกลัวเขา
เออใช่
อืม
เพราะว่ามันเรา เรารู้สึกเอ็นดูเอ็นดู
ใกล้ชิด เออใกล้ชิดกันมาก
ก็แต่ก่อนเนี่ย
แล้วถามว่าจะมีแรงบีบคอแล้วเหรอก็เดิน
อืม
นะไปล้อเล่นกับมันอีก
ไอ้บอลไอ้
เออ
มาเลยพี่ผมรอพี่อยู่
เอาท้าอีก
พี่มาหาผม
แล้วเสียง พี เอส สเตอริโอบ้านหม้อเนี่ยมันส่องเข้าไปถึงเลยนะ
เขาได้ยินนะ
เขาได้ยินนะเสียงเขาดีเออ
เครื่องเสียงดังขนาดเนี้ย
ผมอยากให้พี่มาพี่อยากจะได้
เออไปหา
พี่อยากได้อะไรพี่อยากจะอะไรพี่มาคุยกับผมมาเลย
แล้วถ้าเกิดเขาอยากได้เครื่องเสียงอะ
อยาก
จูงจูงเข้าเครื่องเสียงได้อีก
พี เอส Stereo บ้านหม้อเสียง
อ้าว
พี่พี่
ส่งไปให้
พี่จะขายพี่เบิร์ด
พี่
บ้า
พี่นี่ถ้าใครจ้างไปรีวิวของโคตรคุ้มเลยนะพี่แอนเนี่ยนะ
เออ
ไอ้บอลอย่าพูดเล่นนะถ้าจะไปพี่เบิร์ด
เฮ้ย
ผม
ไปหาน้องบอลเลยน้องบอลรออยู่ไปหาพี่ลอกก็ได้
มาเลย
ไม่ต้องมามาแล้ว
อย่าของพี่เนี่ยพี่มาหาที่วัดดีกว่าพี่มาหาที่วัดแต่ไม่ต้องตามไป
เขาอาจจะขึ้นมาบนรถตู้พี่นั่งไปด้วย
ก็มึงเชื่อแต่ก่อนพี่ใส่สร้อยเส้นเล็กใช่ไหม
อ่า
พระแค่องค์จิ๋วๆ
เดี๋ยวนี้เป็นไง
ตั้งแต่เสียไปเล่นสามองค์ เปลี่ยนสร้อยเป็นสายล่มแล้วไอ้สัตว์ เอาให้เหนียวพระไม่กระเด็นออกจากอัว ไม่ข้างหน้าไม่พอข้างหลังมี
โอ้โห
หลวงพ่อโสธรมึงคิดดูอะ กูว่าจะยืมพระไอ้ตุ้ยตุ๋ยอะไรเหี้ย
นี่พี่เบิร์ดนะ
ลูก ก็รักกันแต่ไม่อยากไอ้นั่นน่ะพี่จริงๆอย่าเลย
ผมว่าผมว่า
เออ
เราเรา คืออยากให้ตั้งใจเลยนะผมบอกเราไม่เคยกลัวเขาเลยอยากให้เขามาอยากให้รู้ว่า
โอ้โหนี่ก็อ้อนวอนให้มาให้ได้
เฮ้ย จริงๆพี่ผมอยากจะว่าเหมือนมาคุยกันก่อนว่าพี่ต้องการอะไรพี่จะไปยังไง
อ๋อ อืม
แล้วยังไงต่อ
ใส่บาตรไปให้อะไรเงี้ยเนาะ
เออ
แต่เราก็
มาเลย
หรือว่า
แต่เราก็ต้องเจาะจงเป็นพี่เบิร์ดเพราะในวัดเดี๋ยวมีแอบแฝงเข้าไปนะ
พี่ไม่ต้องพาพวกมานะพี่มาคนเดียวนะ
<laughs> บอกบอกไว้ด้วย
เออเดี๋ยวไม่ใช่พี่พาใครมาผมไม่รู้จักนะ
อย่าอย่าไปมั่วซั่ว
มาคนเดียว มาคนเดียว
เฮ้ยไอ้ผมบ้าเอ้ย
จริง
โอ้ย หันไปเจอดิ
นี่รูป
กำลังมองมองอยู่ไปเฮ้ย อย่างนี้เลย
พี่นี่แม่งนั่งถูกที่จริง
รูปจากไหนเนี่ยใครเป็นคนวาดด้วยมือเลย
ใครใคร
เอ่อ
อาจารย์ศิลป์อะไรนะศิลป์อะไรนะ
สินศิลปภา
อ่าศิลป์ทิพาเนี่ยเขาเป็นคนศิลป์พาพ่อของไอเวนอ่านดีๆเขาอุตส่าห์
เออ
ศิล
วาดมาให้ด้วยมือเลย
เออ นะครับก็ขอบคุณมากทุกคนนะฮะ
เป็นคนที่รักพี่โรเบิร์ตจริง
ครับ
ครับผม
ๆนะครับแล้วโอ้
ธรณีศิลป์
อ่ะคุณธรณีศิลป์
ธรณีศิลป์นะครับ
เขาจะส่วนมากจะวาดรูปพระเกจิอาจารย์ดังๆ
สองรูปเดี๋ยวมีรูปนี้ขอมาให้ผมอีกรูปหนึ่ง
ครับผม
อ่ะ
อ๋อ
ให้ผมไปติดที่บ้าน
เป็นรูปของพี่เบิร์ต
ผมก็ยังงงมึงทำไมกูทำ
<laughs> แต่นี่คือปัญหา
รับก็บอก
เฮ้ย
แล้วกู
ขยับ
ไม่ใช่ลมมันเป่าพี่
อ๋อ
พี่แอดทำทำเป็นเล่นไปเนี่ย
ไอ้เหี้ยปะ
ปัญหาคืออีกรูปแล้วกูจะไปไว้ไหนฮะ
ไอ้ น้องชายน้องชาย
เออ
เดี๋ยวผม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 จะไปไว้ที่บ้าน
ครับ
ผมจะไว้ที่บ้าน
มีสองรูปนะ
บ้านพี่อ่ะเดี๋ยวผมไว้ไว้ที่บ้านพี่
โอ้โหแค่นี้เฮียโชคกูก็ต้องเปลี่ยนแล้วเนี่ยเดือนเนี้ย ไอสัตว์แล้วเจ็ดวันมึงคิดดูกูต้องขับเข้าบ้านปั๊บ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 
โชคพัง
เออไปเปลี่ยนที่ไหนวะเนี่ย
ซื้อ อ่ะต้องไป พี เอส Stereo บ้านหม้อ
ใช่
โชคเนี่ย
คนละที่
โชคแม่งเปลี่ยนร้านเครื่องเสียงไอสัตว์มึงขายของมั่วหมดแล้ว
เคิมเคิมผิด
ปะปนกันมั่วอะไรใจงั้น
ตั้มตั้มตั้ม ตั้มเฉียบจริงเลยคนนี้
ไม่ได้
บอล
พูดผิด
เดี๋ยวสุดท้ายล่ำลากันวันนี้ก่อนจะปิดละ
วันนี้เสนอวันนี้เสนอลิเกเรื่องอะไรน่ะ
ไข รูตอนจะเด็ดเข้าเมืองแปร
เฮ้ฮัชชา
เต็งตะเด้งเต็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 ง
ลอกมานั่งนี่เดี๋ยวให้เขาแปลกัน
เฮ้ยเฮ้ยมาฟังกันก่อนมาฟังกันก่อนมาดูวันที่ยี่สิบสี่ดีไหม
เออ
โอ้โหไขรูต้องชุดใหญ่
อันนี้ดีกว่าท่านที่ดูไลฟ์สดอยู่นะ
ครับ
อ่าฮะ
ตอนนี้กี่คนละ
ห้าหมื่นกว่า